ติแต่ว่า Facebook โอ้แต่ว่าอั่นพูดถึงคันแม่นพี่ดอนเฮ็ดยูทูบเบอร์แต่โดนนี่
นั่นแหละ
ย้านคนติดตามหลายแล้วค่ะพี่ดอนเฮ็ดตั้งแต่แรกๆเลยพี่ดอนเนาะ
เขามาก่อนเขาย้ายจำลองเขาแบบย้ายเขาจีถอนเพิ่น
เออ เขาก็เฮ็ดโดน
พวกนั้นเขานั่นบ่อยากนั่นนะบ่อยากยุ่งยากปานใดกับนั่น
แต่เขาว่าได้เงินเด้พี่ดอนการเฮ็ด YouTube
แฮง นักข่าวมาถามบัดแฮงดังแฮงฮู้บัดนี้
<laughs>
มีอยู่
เป็นหยังข้อยจะบ่รู้พี่ดอนหนูก็เบิ่งข่าวพี่ดอนอยู่เป็นพยอกพยานหยัง
ว่า
มันก็ดังมาแต่พู้นแล้ว แต่ความหมายเราบ่มีช่อง มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
เออ ก็เลยกลายเป็นว่าก็ คนก็เลยบ่ค่อยรู้จักปานใดเนาะโอ้รู้จักอยู่แต่ว่ามันบ่มีแนวเบิ่งเนาะ
แม่นก็
บ่มีแนวเบิ่ง
โอ้ยบ่ อยากให้คนรู้จักได้นี่มันเป็น อยู่ไปนี่ผู้เดียวจังซี่ผู้เดียว
มาเคลียร์ประเด็นกับพี่ดอนมื้อนี้พี่น้องค่ะมาเคลียร์ประเด็นเนาะก่อนสิกลับแล้วเอามันคักๆก่อนนั่งรถมาไกล เมื่อย
<laughs> หลายเลย
<laughs> มาตั้งแต่เช้าพู้นพี่น้องค่ะมาแล้วก็เลยมานั่งท่าท่าไปท่ามาบ่คือนำมาฮอดสวนยางเลยค่ะ บังเอิญเด้พี่ดอนลูกชายพี่ดอนลงมาจั่งซั้นหนูสิท่าฮอด5 โมงพู้นเดะนี่ หนูนั่งอยู่ในเรือนนั่นลูกบังเอิญลูกพี่ชาย
อ๋อ แล้วก็สิเข้าไปอยู่
เออก็สิฮอด5 โมงพู้นแหล้ว ค่ะ
สิเข้าไป
อ๋อ
ว่างว่าอาบน้ำอาบหยังก็สิเข้าไปอยู่ช่วงค่ำๆละ
ค่ะ คือเราเข้าไปชาร์จฟอกชาร์จไฟเอาผู้ใดนึ่งข้าวมาให้กินบัดนี้พี่ดอน
อ๋อเพิ่นนึ่งเอาเนาะ
โอ้เว้าอินเดียสีเข้ามานี่แล้วเจ้าก็นึ่งเอาเลย มีหน้าที่คือไปชาร์จ
แม่น ฮะ
มีหน้าที่คือไปชาร์จแบตอย่างเดียว
มีหน้าที่ แม่นเข้าไปชาร์จโทรศัพท์อย่างเดียวชาร์จแบต
อ๋อ ไปชาร์จโทรศัพท์ อ๋อ ฮอดยามเขาเจ้ามาอิหยังมาตัดยางบ่นั่น
หายิงมาหากิน
โอ้มาหาอยู่หากิน ขิงมีหลายบ่ขิงอะ
ขิง บ่ฮู้เด้แหละ
เขาคือว่าเทิงเขาหลายแต่ขิง
ขิงบ่ค่อยเห็นปานใด
เออ ผู้ใดมา อ้าวก็เห็นเขาเจ้าไปเฮ็ดขายมัดละ10ละ10เขาเจ้าว่าอยู่เทิงเขานั่นขิง
จังว่านั่นนะนี่มันบ่ค่อยได้เฮ็ด
โอ้กระชายบ่กระชายข้อยเว้าผิด
แม่นกระชายบ่มีเลยบ่มีเลย
บ่
ฮะ อ๋อมีคนเต็มมันหมดแล้ว
พี่น้องมาหาพี่ดอนมาเคลียร์ประเด็นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อเข้าใจกันแล้ว เพราะว่าเจ้เปิ้ลสายฮาก็บ่แม่นเพจของหนูเนาะแล้วก็พี่ดอนมันก็รู้แล้วว่ามันเพจของหนูเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นก็จะลบคลิปพอลบคลิปเสร็จแล้วคันพี่ดอนอยากไปแจ้งความก็ ให้พี่ดอนไปแจ้งแต่ว่า Japlesaiha ก็แจ้งไว้แล้วก็กันเนาะพี่น้องค่ะกันหา เขาไปเฮ็ดให้เราเสียหายเนาะพี่ดอนเนาะ
แม่น
เออพี่ดอนก็ไปกันเจ้าของไว้เด้อหาเขาอั่นไปเฮ็ดให้เราเสียหาย
บ่แจ้งมันมักแจ้ง
พี่ดอนว่าบ่แจ้งบ่มักแจ้งจักหน่อยเขาก็สิเอาแต่ของเจ้าไปเฮ็ดนั่นล่ะเจ้าบ่แจ้งบ่แจ้งนั่น
บ่แจ้งแล้วแจ้งจังได๋แจ้งกับผู้ค้าซ้ำเก่า จักเขาสิเฮ็ดจังไดเขาสิไปตามเขาจังได
บ่
เขาบ่มีเงินนี่พอ
นั่นจั่งซั้นล่ะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหนูก็สไตล์เดียวกันแล้วกับพี่ดอนหนูก็บ่ค่อยมักแจ้งความปานใดพี่น้องแต่ว่า
บ่มักเรื่องเลยนี่
เออย้านแหมย้านห่าว่าคันเกิดเขากล่าวหาเราแล้วนี่คันเราบ่แจ้งก็ย้านว่าเราผิดเนาะพี่น้องย้านมันเกิดความผิดทีหลัง
ไม่อีหยังไม่อันนี้ ไม่กวาดไหม ไม่กวาดไม่อีหยัง
ไปพัง
บางนั่นบ่เพิ่นนี่
แม่น มีพังอ่ะ ป่าพังป่าพังเขาห่วงเขาภูป่าพังเนี่ย
อ๋อ
ของเจ้าบอกว่า
แม่น
ข่อยจักสองลำเนี่ยลำน้อยๆดอกซ้ำนิ้ว
เอาแม่
<laughs>
เอาเลยเอาเลย
มือนี่แหละ
โอ๊ย
เอาเลย ตัดเอาเลยหาตัดเอาเลยมีบ่ผ่า
เอาไปเฮ็ดอิหยังเอาไปเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดไม่กลางว่าเอา ลำน้อยๆซ้ำนิ้วมือนี่เห็นสองลำ
โอ้เฮ็ด
บ้านบางคือสิบ่
มีบ่ผ่ามีดบ่
มันจะเบาดีนะ
บ่ไปเฮ็ดว่าวเบ้ยมาฮอดขออั่น
ข่อยแฟนมันแท้เบาเด้อข่อย
เออขอไม้ไผ่ไอ้ดอน
นี่เอานี่ก็ได้นี่ นี่นี่
ไปทำ
เขาไปลงนี่
มันบ่เข้าอยู่บ่เอา
ว่าว
เขาอยู่แล้วฟ้าใหม่หน่อยนึง
ลองเบิ่ง
สิไปเฮ็ดว่าวบ่
เฮ็ดไม่กลางว่ามันอย่าก้อนก้อนมันก็
เอาเลยเอาเลย ได้จักล่ำก็เอาเลย
โอ้ย ยามมื้อเช้าก็สิหนาวบ่โทแล้วนี่เนาะมันอยู่ในป่า
หนาวอยู่
พี่ดอนนี่เฮ็ดนาไอ้นี่นาเฮ็ดนาพร้อมบ่นี่
แม่น
เออ โอ้ย พูดถึงก็เข้ามาไกลเติบอยู่เนาะคันมอเตอร์ไซค์นี่แล่นคราวเดียวเนาะ
ไหวแล้ว
วืดวาดวืดวาดวืดวาดมาเลย
ใส่ข้าวเดียว
คือมีน้ำเอาน้ำฝนบ่นี่น้ำธรรมชาติบ่
ดังมาแต่บ้านเลย
บ่แม่นคันเราเฮ็ดข้าวนี่แหม
อ๋อก็น้ำธรรมชาติเลยน้ำฝน
โอ้มันถึงหน้ามันสิมีอยู่แล้ว
แม่นอยู่
โอ้ ป๊าดมาเข้า Japlesaiha นี่มาซื่อๆเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่าบ่ล้าง <laughs> พี่ดอนเลาล้างพร้อมพี่น้องเฮ็ดสะอาดสะอาด
อ่าฮะ
เราล้างเฮ็ดเราล้างนี่คือเพื่ออิหยัง
เศร้ามันออกเศร้าขี้เหงื่อเศร้าหยังออกนะ
โอ้เซาขี้เหงื่อออกจักแหล้วข้อยบ่รู้เดะข้อยมีแต่แช่โลดเดะ
แม่น โอ้ยแซ่มัน
เออแช่แล้วข้อยก็นึ่งโลดเดะนี่
มันสิมีนี่เขาหวานเนาะ
บ่
เฮามันรถบ่แม่นเฮานั่นเฮารถเกี่ยวเอามันก็สิเม็ดหญ้าหลายแน
โอ้สิเม็ดห่ญ้าหลายพวกหนูผัดเกี่ยวมือ
อ๋อแม่นอยู่
หนูเกี่ยวมือแล้วก็อันให้เขาสีแต่สีก็มีกากคือเก่านั่นล่ะ
อืม
อืม นี่เด้อพี่น้องขามาเบิ่งชีวิตคนดัง
<laughs> บ่ดังดอก
<laughs> ชีวิตอันเริ่มสิดังนำร้องเพลงพี่น้องเอ้ยเอาจักท่อนแหน่ก็บ่ได้เดะนี่เอาสั้นๆก็บ่ได้
โอ้ยขนาดร้องอยู่มันยังเขินกันไป
เอ้าเขาก็อยากฟังแหน่ล่ะเนาะจัก
บ่เขาฟังอยู่เขาเบิ่ง
ท่อน ท่อน
YouTube เนี่ยเขา
เฮือดเฮือด
ได้อยู่อยากฟังนะ
เฮือดเฮือดโดดเเขาว่าแต่ YouTube เด้พี่ดอน YouTube พี่ดอนชื่อว่าจั่งใด
อ๋อ พี่ดอนธนกิจแฟมิลี่อะกับแม่นหยังธนกิจอิมพอสซิเบิลสองช่อง
โอ้พี่ดอนเปิดสองช่องเลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นเขาเปิดให้
โอ้ อันช่องพี่ดอน ช่องแรกพี่ดอนธนกิจหยังเกาะ
Impossible
Impossible ช่องที่สอง
พี่ดอนธนกิจแฟมิลี่
พี่ดอนธนกิจแฟมิลี่โอ้เขาเปิดให้สองช่อง ช่องอันติดตามแต่ละช่องนี่ก็เป็น7,000 8,000คนแล้วนี่เนาะ
ยังมันฮอดช่องหนึงน่ะช่องเปิดใหม่อันที่พี่ดอน Impossible
อ๋อเขาเปิดใหม่ทันละฮอด
นี่เอาช่องเก่าที่หยังเนาะกกอก
อ๋อกกอก
กกอก Impossible ตะกี้มาเปลี่ยนชื่อเป็น
โอ้
Family
เอาละสัมภาษณ์แหน่ล่ะเป็นอิหยังต้องเฮ็ดเปิดช่องที่สองเพราะอิหยัง
เพราะว่าพี่สาวเฮ็ดอยู่แต่เมืองนอกเนาะ แต่ว่ามันก็ยากเพิ่น
อืม
ก็เลยขออีเมลเพิ่นขอส่งให้เพิ่นส่งอีเมลส่งหยังมาให้
โอ้
ตะกี้เฮ็ดให้
อ๋อปัญหามันก็คือว่า
มันแม่นเฮาต้องส่งคลิปส่งหยังไปให้เพิ่นลงอยู่เพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นลงมันเลยมันพยานลำบากเพิ่น
ไปให้เพิ่นมันเลยช้า โอ๊ยพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เปิดให้เนาะ
โอ้เป็นผู้เปิดให้บัดนี้เรามีคลิปหยังเราต้องส่งไปหาเพิ่นมันก็สิช้าบัดนี้เนาะ
แม่น แม่น
ชั่วโมงการฟังเราก็สิบ่ได้เนาะ มันช้า
ถึงว่า มันยังเรื่องเธอเน็ตบ่ช้าก็บ่ไป
โอ้ไปมาก็เลยเฮ็ดอีกช่องหนึ่งบ่เพราะหนูสงสัยหนูเห็นเขาเปิดส่วนมากก็สิเปิดช่องหนึ่งซี้นะ
แม่น
เออ
ช่องหนึงก็ อาจารย์เฮ็ดให้อาจารย์นิ่มนวล
อ๋อค่ะบัดนี้
เทเกอร์เนาะเทเกอร์ออดิโอเฮ็ดให้
ฮอด
อาจารย์
5,000ไปช่องที่สอง
3,000 กว่า
นั่น3,000กว่าก็ไลฟ์สดได้แล้วบ่แรงแล้วแหม
อยู่เครื่องพุ่น
เออผ่านแล้วช่องอีกช่องที่สองก็3,000กว่าไลฟ์สดได้แล้ว แต่แสดงว่าช่องใหม่เราก็ต้องลงคลิปช่องใหม่ดู๋ๆเนาะ
ไปเพิ่นลาน
อืม ย่างหา
<laughs>
เอาบัดอันบัดผัดอันนั้นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคือได้ไปอั่นโกนมันซั้นพี่ดอนคือบ่ได้ไป
ไม่บ่ได้เจ้าเมื่อย
บ่
<laughs>
ความหมายก็คือว่าอั่นจ้างคนบ่
บ่ไปต่อไปส่งแห้งเขา
โอ
เพราะว่าขุดมันสิแบบว่าสิเอาแห้งลงแขกกัน
้ โอ้เอาแรงลงแขก จ้า
ไปพี่น้องอยู่ที่พี่น้อง
อืมช่วยกันเราก็มักอยู่จั่งซี้เราก็อยู่ของเราไปเนาะ ป๊าดไก่ก็ไก่นี่ผู้ใดมาคือสิได้ต้มแล้วนะ
โอ้ยหลายเลย
<laughs> ไก่ผู้ใดมา
ต้มเยอะ
ผู้ใดอยากมามากินต้มไก่มาหาพี่ดอนเด้อมีแต่โตอ้วนๆพี่น้องพู้นน่ะ
<laughs>
โตอ้วนๆบักใหญ่เลยล่ะนี่แทบสิบ่ได้เกลือแหล้วมันอยู่ใกล้ทุ่งนาเนาะมันก็ลงไปกินเม็ดข้าว
โอ้ยบ่ได้เกลือเลยแหละ
อืมหา
ปล่อยหากินธรรมชาติเลย
ไก่ดอกอันหาขี้ไก่เดือนไปจั่งซั้นเนาะ ไก่เดือน
หากินแถวป่าแถว
กินข้าวแถวป่าแถวหยัง
กินข้าวแถว
มันก็ส่ำไก่ป่าแล้วซั้นนี่
หน้า
เพราะว่ามันกินธรรมชาติแหม
ซุ่มที่ออกไปป่าก็ได้ซุ่ม ที่มันเป็นที่มันออกไปหาปลาบ่มาเขามานอนเลยนะ
อืออ้าวก็แสดงว่ารสชาติมันก็สิแซ่บตั่วซั้นมันบ่คือไก่เลี้ยงเดะ
แซ่บเลยเนาะ
เออ
มันกินของธรรมชาติกินหนังบ่ได้เข้าบ่ได้เกลือเขาเกลือ
นั่นแหล้วธรรมชาติคักๆเลยค่ะนี่ จักไร่พี่ดอนนี่ไร่นี่สวนยางนี่
อันนี้บ่ มัน
ค่ะ
8 ไร่
8 ไร่บัดนี้เฮาโอ้ยเจ้าคือกรีดเบิด
โหก็เบิดแหละเนาะ
8 ไร่มันบ่แม่นน้อยเด้
อันนี้ก็ 3 ไร่นี่
เออ
นี่แต่ถ้าบริเวณขา
แม่นบ่
มันสิเป็นหลักอยู่เลย
บ่
ข้างนอกน่ะ 5 ไร่บ่ 4 ไร่
โอ้
4 ไร่ 3 งาน
สิบ่แล่นกรีดเอาซะบ่นี่ เออ แต่ 3 ไร่ 5 ไร่นี่ก็ถือว่าหลาย 3 ไร่ก็หลาย แล่นกรีดเอาแล้วกรีดผู้เดียวบ่
เฮากรีดโดนเฮากรีดหนังมันก็สิ้นเนาะมันก็ธรรมดาเลย
บ่ เอ้าตกลงแรงยุบ่ได้เล่นบ่นี่
ฮะ
แรงยุร้องเพลงอีกท่อนหนึ่งบ่ได้เล่นบ่
บ่
ว่าแล้ว
อยากอายมาหลอกเลย
มาหล่อเด้อเพิ่นว่า เอาก็ให้หล่อแหน่
บ่ร้องบ่ร้องวะ
เออบ่ร้องบ่ร้องแต่เฮ็ดให้คนด่าก็เฮ็ดมาล่ะเพิ่นมีการกดหัวใจพร้อมพุ่นเด้เพิ่น
บ่
พี่น้องเข้าไปอ่านปึ๊บเฮ้ยแต่มันเครียดเด้ติ แต่มันด่าข่อย อันเรื่องด่านี่เขาด่ามาตั้งแต่เถียงนาน้อยแล้วเด้
จักแล้ว
เออ เขาด่าหนูนั่น
เห็นอยู่แวบๆนี่ก็บ่ได้ติดตามเบิ่ง
แม่นบ่ เอาบัดเจ้าลองสังเกตข่อยเจ้าคุ้นข่อยบ่บัดนี้
ว่าคืออยู่รูปคือแก่กว่านี้ว่ะ
แม่นผู้ใดก็ว่าจั่งซั้นล่ะพี่อุ๊บว่าเอ้ยเห็นในรูปเด้อทำไมแก่จังเพิ่นว่าเออพอมาเห็นตัวอีหลีว่าเด้อปานยองเจ้าของบ่ได้ตัว <laughs> แก่กว่าติเออก็สัมภาษณ์เอาจักคราวหนึ่งก่อนระหว่างพี่ชาติตัดไม้ไผ่แล้วก็สิเมือเด้อพี่น้องค่ะก็แต่ว่ายุให้ร้องเพลงเพลงหยังก่อเพลงหยังก่อเพลงที่ร้อง
พบรักบ้านพบรักหน้าบ้านลุงพลบ่มีหยังนี่ล่ะ
เบ้ยพบรักหน้าบ้านลุงพลพี่น้องเอ้ยเอออันนี้เป็นเพลงที่เขาแต่งให้พี่ดอนโดยเฉพาะ
แม่นจดลิขสิทธิ์หยังแล้ว
พี่ดอนเพลงพี่ดอนนี่จดลิขสิทธิ์พร้อมบ่
แม่นสามเพลงบ่
แสดงว่าพี่ดอนร้องเองได้แต่คนอื่นร้องบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้แล้ว
โอ้พี่ดอนคือบ่จักท่อน